ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
นายนาวินสังฆมาศในอำเภอวังโป่งร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่จิตอาสาพระราชทานบริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชนและประชาชนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาชีวิตวิถีใหม่ใต้ร่มพระบารมีเราสร้างไปด้วยกันเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและสังคมจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อสร้างความเข้มแข็งที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในแบบชีวิตวิถีใหม่โดยการบูรณาการทุกภาคส่วนผลการปฏิบัติงานออกหน่วยให้บริการงานในหน้าที่การบริการด้านสาธารณสุขการให้คำปรึกษาและความรู้ทางด้านการเกษตรบริการจัดเก็บภาษีการบริการให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนการสอนวิชาชีพต่างๆและงานบริการด้านปศุสัตว์ที่วัดป่าไพศาลวัดวังสารหมู่ที่สองตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์